มันไผมาปลูกเห็ดไว้ให้ข่อยอยู่นี้ โอ้ยมาเบิ่งซอยข่อยแน่ มาเบิ่งแน่มาเบิ่งแน่ผู้ใดปลูกไว้ให้ข่อยสืบลุบซับลับสืบลุบซับลับสิบรีบอยู่นี้พุ่นนะ พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ ลายลายจังแมนจังแมนจังแมน ข่อยเอิ้นยายตายายตามาเด้อจะปลูกไว้ถ่านวะเนี่ย โอ้ยพุ่นนะ มาเบิ่งแน่ พุ่นนะ พุ่นนะ เบิ่งแน่ หลายบ่ พุ่นนะ ปุ้ย พุ่นนะ น่ะ มาเบิ่งซอยข่อยแน่ มาเบิ่งซอยข่อยแน่ พุ่นนะ พุ่นนะ สองดอกงามๆ สองดอกนี้ก็สองดอกนี้พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ พุ่นนะ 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 พุ่น พุ่น พี่ เบิ่งหมู่นี่ เบิ่ง <laughs> เบิ่ง หมู่นี่ โอ้ย พุ่น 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 เจ้าสิให้เขาว่านะได พุ่น มาเด้อ พุ่น ขออวดแน่ขอโซแน่ พุ่น เบิ่ง พุ่น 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 มึงแน่ อันนี้ของแท้เด้อบ่แม่นของคิดตัวเด้อ พุ่น ไม่ได้ปลูกไว้นะคะเกิดเองนะคะจากธรรมชาตินะคะตั้งคูมูคิกมิกคกมกอยู่พุ่น เอ้ย เจ้าพี่ พี่ ไม่ได้ตัวนะคะ เดี๋ยวจะเก็บนะคะพุ่น เอามาให้ส้มก่อนนะคะ เฮ้ เฮ้ เอามั่นใจ ในฝีมือนะคะตอนนี้ การเก็บนะคะ แบบมือชำนาญนะคะ พุ่น บัดนี้ <laughs> คอหัวดัง ได้แล้วได้แล้วพุ่นว่าโอ้ยห้าคน
ได้ฟิวฝรั่งได้เห็นแต่คลิปฝรั่ง
ขอโทษนะคะภาษาไม่สุภาพ
ไปขอโฆษณาไปเข้าห้องน้ำก็เด้อพี่น้อง
พี่บ้าจ้าพี่มาหาเห็ดโอ้ยพี่บ้าหาเห็ดอันนี้ ผีบ้าเจอเห็ด เห็ดอย่างนั้นนะเห็ดคุงมุกคิกมิกคุงมุกคิกมิก
เอาไว้ก็ ค่อยมวนไหล
โอ้ยค่อยก็หัวเลยค่อยกะดีตั้งแม่นเนาะโอ้ยยาย มาพอกัน
ขอหัวก็กักนะพี่น้องไงบางท่าคอยยืนหัวรถนี่ โอ้แต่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 บางท่าคอยยืนนะลูก ขอสิขอ